สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านมาที่แอนฟิลด์ครับบ้านของลิเวอร์พูลวันนี้มารับชมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเขาต้องทำ ศึกดวลกับทางด้านอาร์เซนอลครับคู่นี้จะแข่งจริง
Will you please welcome our visitors Arsenal and Liverpool?
ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับหรือว่า ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ
Liverpool line up today. Number six,
ถ่ายทอดสดทางช่อง บี สปอร์ตหนึ่ง
Dejan Lovren.
กดหมายเลข หกเจ็ดหก ครับแอดมินกลับมาแล้วนะครับขอไปด้วยที่มีภารกิจเดิน
Number four,
ทางไกลครับตอนนี้ก็
Virgil van Dijk. Number twenty-six,
กลับมาภาพฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันผ่าน
Andrew Robertson.
FIFA สิบเก้า กันอีกแล้วนะครับผม
Number fourteen,
ก็คู่นี้ครับมาดูคู่ใหญ่ครับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันเสาร์เลยครับถือว่าเป็นโปรแกรมสุดโหดของลิเวอร์พูลในช่วง
Jordan Henderson. Number three, Fabinho.
Boxing Day นะครับ
Number ten,
วันนี้ผู้เล่นที่เราต้องจับตามองครับฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นโรเบโตฟิมิโนครับแล้วก็ฝั่งของอาร์เซนอลเป็นอลิซองลากาเซสครับ
Sadio Mane. Number nine, Roberto Firmino. Number twenty-three, Xherdan Shaqiri.
นี่ถือว่าเป็น ลิเวอร์พูล เพิ่งผ่านนะครับเกมกับนิวคาสเซิลมาล่าสุดพวกเขาชนะนิวคาสเซิลไป
And number eleven, Mohamed Salah.
สี่ ประตูต่อศูนย์ครับส่วนอาร์เซนอลผู้มาเยือนเนี่ย รู้สึกว่าจะสะดุดนะครับเสมอ กับทางด้านไบรตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ตารางคะแนนตอนนี้ก็ฝั่งของลิเวอร์พูลก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนนครับแข่งไป สิบเก้า นัดครับส่วนอาร์เซนอลอยู่ที่ห้าครับสามสิบแปด คะแนนแล้วก็ สิบเก้า นัดเท่ากันนะครับ เรามาจับตาดูว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลจะยังคงร้อนแรงต่อเนื่องหรือไม่นะครับแล้วเกมนี้จะเป็นสิ่งพิสูจน์สำหรับ ลิเวอร์พูลนะครับมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างครับ ประตูเป็นไอซอนเบเกอร์ครับกองหลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเดียนลอฟเลนเฟอร์จิลฟันไดแอนดูโรเบอร์สันครับแดนกลางมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยส่วนกลางรุกเป็นซาโดมาเน่นะครับสดานชากีรีแล้วก็โรเบโตฟิมิโนครับหน้าเป้าหนึ่งเดียววันนี้เป็นโมเมซาร่าครับ แล้วก็มาดูฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้างครับ ประตูเป็นแบร์นเนโนครับกองหลังมีสเตฟานลิสไตเนอร์โรลองกอสเซลนี่โซคาติสครับโคลาซินัส ส่วนแดนกลางมีมาโดเกนดูซี่ลูคัสตอเรล่ากานิชาก้าครับกลางรุกเป็นเมซุสโอซิลแล้วก็หน้าคู่เป็นอเลซองลากาเซตคู่กับปีแอร์เอมริกโอบาเมยังครับ เกมเริ่มแล้วครับลิเวอร์พูลได้เขี่ยเริ่มก่อนนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายครับส่วนอาร์เซนอลมาในชุดเยือนครับ อยู่ทางฝั่งขวานะครับบอลอยู่ที่ชาคิรี ถ้าเราพูดถึงย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับเจ็ดนัดหลังสุดที่เจอกันอาร์เซนอลยังไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับส่วนเกมล่าสุดนี้ก็เสมอกันไปเมื่อ สาม พฤศจิกายนเลยครับปี สองพันสิบแปด ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็บอลอยู่ที่โคลาซินัสให้กลับมาที่โซกาติสลิเวอร์พูลใช้เกม pressing รีบกดดันฝั่งแนวรับของอาร์เซนอลนะครับโดนบีบเกดูซี่เกดูซี่เกือบพลาดแล้วเสียให้กับชาคิรีครับชาคิรีจี้มาไปทางซ้ายโยกเข้าใน ติดกอสเซลนี่จังหวะนี้ครับลากาเซตให้กับโอบาเมยัง อาร์เซนอลจะสวนกลับเร็วไม่ได้ครับแนวรับลิเวอร์พูลยัง ยืนตั้งโซนกันไว้อย่างเหนียวแน่นครับเกนูซี่ให้มาทางซ้ายโอซิลแตะจะให้กับลากาเซต ติดเดลลอฟเล่นครับฟาบิโยแก้ไขมามาเน่ให้ที่ชาคิรีวันนี้อยู่ตรงกลางโอ้โหมีโยกแล้วให้มาซาร่าขยับมาเลยครับทางขวาเฮเดอร์สันอยู่ข้างในซาร่าแตะจังหวะแรกไม่ดีจะเปิดเข้ามาเฮเดอร์สันได้โขกโอ้โห แม่เหมือนจะได้โขกแต่ว่าโดนผิดเหลี่ยมด้วยครับเฮเดอร์สันเดี๋ยวดูว่าจังหวะสุดท้ายครับ โอ้เป็นแนวรับของอาร์เซนอลครับโหม่งสกัดออกมาได้ครับ โอ้ตรงนั้นนี่มีทั้งกอสเซนี่ก็โซคราติสครับแต่มุมของลิเวอร์พูลครับสิบนาทีแรกซาร่า ชาคิรีขยับมาซาร่าเปิดเข้ามาแล้วโขกออกมาได้ครับโอบาเมยัง เป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลครับ ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูล กับแมนยูโอ้โหดูจังหวะนี้ของมาเน่ก่อนนะเจอกระดกบอลข้ามครับลากาเซต โอบามายังครับรอจังหวะเกดูซี่ได้เติมโอบามายังย้อนกลับมาใหม่ครับที่ลูคัสโซเลต้าคงไม่มีใครอยากพลาดก่อนครับแล้วเกดูซี่มาที่โคลาซินัส เกดูซี่ไอทางซ้ายโคลาซินัสย้อนมาเจาะลิเวอร์พูลยังไม่เข้าแล้วก็จ่ายเสียครับจังหวะนี้ซาร่าพักแล้วครับมีชาคิรี่ขยับเติมซาร่าเลือกให้กับฟีมิโน่ทางซ้ายโอ้โห speed มาเต็มที่ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นมาซาร่าอยู่ในกรอบฟีมิโน่แตะยาวแล้วก็ติดลิกไซเนอร์โอ้โหต้องรีบเตะทิ้งออกไปก่อนครับอูไนเอเมรี่ ช่วงนี้ฟอร์มอาร์เซนอลก็ มีสะดุดมาบ้างครับนัดล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลยังบุกต่อครับชากิรี่ จับยาวครับติดลิกไซเนอร์โอบาเมยังลงมาช่วยเกมรับเจอ pressing เร็วก็แก้ไขออกมาได้ครับโอซิลอันนี้เกดูซี่โอสายมีขยับเพิ่มมาแล้วครับ โคลาซินัสครับกระชากมา ดวลกับทางด้านเทรนต์อลิซาเดอร์โน เปิดเข้ามาแล้วติดเฟอร์จิลฟานไดมงได้แล้วชากิรี่ครับแต่กับเพเดสันวางยาวมาซาร่าไปที่ฟาบินโญครับออกซ้ายมาฟิมิโน โรเบอร์สัน รูปเกมออกมาคู่คีสูสีครับคงไม่มีทีมไหนอยากจะพลาดถ้าเสียประตูไปก่อนเลยครับชากิรี่ กลับมาที่ฟาบินโญ เอเดอร์สัน ลิเวอร์พูลดูจะครองบอลได้ ดูดีกว่าเล็กน้อยครับมาเน่มาเน่ยกมาแล้วเลือกเติมไปนะครับเทนอเล็กซานเดอร์โนจะเจาะอาร์เซนอลยังไงก็เปิดเข้ามาติดเอเดอร์สันไหลมาชาคิรี่ชาคิรี่โอ้โหโดนศอกแต่ว่ายังได้จังหวะต่อเนื่องซาร่ากระโดดแล้วก็ยิงจังหวะนี้โอ้โหชนเสาครับยังไม่นำเลยโอ้โห ตอนนี้แนวรับอาร์เซนอลปวดแล้วครับยังโชคดีที่ลูกยิงของซาร่าจังหวะนี้ไปชนเสาครับโอ้โห แบเดโน่นี้หมดสิทธิ์ไปแล้วครับ โซกราติส คือแนวรับช่วงนี้อาร์เซนอลก็มีการบาดเจ็บอยู่หลายตำแหน่งนะครับทำให้ต้องจัดตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับโซกราติส เกดูซี่ ลิเวอร์พูลบุกมีโอกาสมากกว่าก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับยังรับแน่นอยู่อาร์เซนอล โอ้โหแล้วให้มาดูจังหวะนี้มาเน่กระชากหนีทางด้านโอ้โหแล้วเปิดเข้ามาไม่ถึงซาร่าโคลาซินัส วิ่งตามมาเน่วันนี้ต้องเหนื่อยเลยครับอากาเซต อาร์เซนอลก็รู้ว่าลิเวอร์พูลต้องมาบุกพวกเขานะครับพยายามประคองไม่ให้เสียประตูไว้ก่อนโอซิลกลับมาแล้วขึ้นไป เกดูซี่ยังไม่เลือกให้ครับโอบามยังแต่มาที่ลิสไซเนอร์โอบามยังโอ้โหจังหวะนี้ครับไปข้างหน้าไม่ได้ ออกมาทางขวาครับลิสไซเนอร์ได้เติมนะครับแล้วเปิดเข้ามาได้ยิงโอ้โหติดฟาบินโญแล้วจะได้งัดเข้ามาใหม่ไหมลากาแซครับ ปล่อยให้เป็นลูกเตะมุมของอาร์เซนอล โอ้สามสิบห้านาทีครับแหมโอกาสอาร์เซนอลก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วครับ big name เหมือนกันนี้ไม่มีใครอยากพลาดช่วงนี้ครับแล้วก็ตอนนี้สเปอร์เนี่ยขึ้นมาเป็นที่สองของตารางครับ ก็ลุ้นแชมป์กันสนุกนะครับฤดูกาลนี้ ทีมใหญ่ๆนะครับ แต่วันนี้เปิดเข้ามาครับแล้วมงออกมาได้ยังเก็บได้ที่อาร์เซนอลเกดูซี่แถวสองโคลาซินาสทำชิงโอซิลขึ้นมาลูคัสตอเรล่าครับให้โอซิลติดเอเดอร์สันแล้วจังหวะนี้ครับลิเวอร์พูลจะสวนกลับฟาบิโอซาร่าไปมาทางขวาฟาบิโอบังแล้วก็ทางขวายังไม่ให้มาเน่โอ้โหแล้วเทนอเล็กซานเดอร์โนจ่ายมาวิ่งเผื่อแล้วดูมาเน่ speed แซงไปเลยครับมาเน่กระชากมาจังหวะสุดท้ายเจอโซคาติสโอ้เหลี่ยมยังดีอยู่ แนวรับอาร์เซนอลวันนี้ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมครับแต่ว่ามาต่อครับฟาบิโอลิเวอร์พูลยังต้องการประตูแรกแล้วซาร่าแตะจังหวะนี้แล้วปั่นโอ้โหชนเสาอีกแล้วเสาอีกครั้งหนึ่งแท็กนี่ติดแบนเลโน่ครับโอ้โหยังไม่นำลิเวอร์พูลโอ้โห สองเสาของซาร่าวันนี้ครับประตูยังไม่มาครับ โอ้ยิงดีเลยครับแต่ว่ามีเสาช่วยอาร์เซนอลไว้ครับ โอ้โหแล้วจ่ายโคลาซินัสลากาเซตครับ ชาก้า ชาก้ากลับมาที่โอซิลแปะมาโคลาซินัสจีมาลากาเซตเอาครับกลับมาโคลาซินัส
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes
ลากาเซต ชาก้าเปิดเข้ามาแล้ว เฟอร์ชิฟไดครับมงออกมาได้ทดเวลาสองนาทีครับครึ่งแรกยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ฟีมิโน
added time.
ฟีมิโนเลือกที่ฟาบินโย โอ้โหแล้วก็จบครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่ที่แอนฟิลด์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโอกาสของลิเวอร์พูลก็สร้างสรรค์เกมรุกได้ เข้าไปในเขตพื้นที่ของอาร์เซนอลได้มากกว่านะครับเรามีโอกาสจบสกอร์ที่จังหวะใกล้เคียงที่สุดของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ถึงสองครั้งสองคราครับแต่ว่ายังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับถือว่า เป็นเกมที่ ต้องผู้เล่นทั้งสองทีมต้องมีสมาธิด้วยนะครับไม่มีใครอยากพลาดช่วงนี้แน่นอนครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ครับแล้วก็จังหวะน่าสนใจสนใจในช่วงครึ่งแรกจะมีให้เราได้ชมกันไหมไม่มีขึ้นมาเราก็ลุยต่อกันเลยแล้วกันนะครับ รับชมผู้คนบันเทิงนะครับแฟนๆทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลครับอันนี้แอดมินพากย์อย่างเดียวนะครับ เอ ไอ ดวลกันเองครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการพากย์ คลิปนี้แต่อย่างไรครับไว้สกอร์ก็ไปลุ้นเชียร์ของจริงกันด้วยนะครับวันที่ยี่สิบเก้ากับวันเสาร์นี้ครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับทางช่องบีสปอร์ตหนึ่งครับกดหมายเลขหกเจ็ดหกด้วยนะครับ เอาครับมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ บอลอยู่ที่ซาดิโอมาเน่อเล็กซานเดอร์โนโอ้โหจะแตะผ่านครับจังหวะนี้กลายเป็นว่าทำบอลออกไปเองครับ เลือกจังหวะสไลด์ดักไว้ก่อนเลยครับโคลาซินัส อาร์เซนอล เกดูซี่ครับกลับมาที่โซคราติสโอ้โหวันนี้ อาร์เซนอลจะไปเปิดแรก คงจะอันตรายแน่นอนครับว่าวันนี้ลิเวอร์พูลมาด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจมากนะครับดูจากจังหวะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยพวกเขา หาจังหวะเข้าทำได้เลยครับแต่ว่าประตูยังไม่มาชาคีรีครับ speed มาแล้วเลือกที่ฟาบินโญปล่อยลอดมาครับฟาบินโญขวางมา เลือกที่โรเบอร์สันโรเบอร์สันขึ้นสูงเลยครับตอนนี้ลิเวอร์พูล โรเบอร์สันครับให้กับซาร่าเลือกมาแล้วโอ้โหฟาบินโญช่องนี้มีโอกาสแล้วยิงหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหจนได้ครับลิเวอร์พูล ขึ้นนำจากฟาบินโญครับนอกกรอบเขตโทษครับโอ้โหเป็นอาร์เซนอลที่ให้ลิเวอร์พูลครองอยู่นานแล้วก็ดูครับเริ่มครึ่งหลังมาครับใช้เวลาเพียงเก้านาทีครับขึ้นนำอาร์เซนอลไปก่อนครับที่แอนฟิลด์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหประตูนี้สวยงามและก็สมบูรณ์แบบครับ โอ้นี่แนวรับอาร์เซนอลนี่เห็นถึงข้อผิดพลาดอย่างชัดเจนหลายจังหวะเลยครับคือถอยร่นกันไปลึกไปหน่อยครับแล้วดูฟาบินโญครับเติมมาคือมีเวลาได้แต่งบอลแล้วก็เลือกยิง เลือกมุมยิงได้เลยนะครับโอ้แล้วดู ลูกยิงนี้ของฟาบินโญครับโอ้โหแบรเดโน่เจอแบบนี้ก็ รับลำบากเลยครับเต็มแรงครับกอดครอปนี่ถุงมือคงทะลุเข้าไปถึงกระดูกหลังแล้วครับ <laughs> เอากันมาครับนาทีที่ห้าสิบห้าครับสิบนาทีครับของเกมในครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลออกนำอาร์เซนอลไปแล้วครับจากฟาบินโญครับ
Goal for Liverpool, number three,
ถือว่าสวยงามแล้วก็สมบูรณ์แบบครับประตูนี้ของลิเวอร์พูล
Fabinho.
แล้วก็ถ้าของจริงฟาบินโญยิงได้นี่ก็จะเป็นการยิงประตูต่อเนื่องในเกมที่สองที่ ลงต่อจากเกมกับนิวคาสเซิลนะครับ เราลองก็เซลนี่ครับมาดูซ่อนกันบ้างเสียประตูไปแล้วครับต้องเร่งตีเสมอให้ได้โอบามายักโอ้โหคืนกันมาแล้วโอกาสได้ยิงติดฟาบิโญครับ จังหวะบล็อกทำได้ดีครับแล้วซาร่าให้ที่มาเน่วันนี้อยู่ทางขวานะครับมาเน่มาเน่บังกลับมาที่ซาร่าให้ชาคีรีโอ้โหดูการทำงานร่วมกันแล้วซาร่าเลือกมาเน่ไหมมาเน่ไปนะครับจังหวะนี้มาเน่ได้ยิงโอ้โหติดโคลาซินัสครับ
Substitution for Arsenal
เล่นกันอยู่สามคนครับซาร่าชากีรีแล้วก็มาเน่นะครับโอ้โหได้ยิงด้วยครับแต่ว่าจังหวะบล็อกสุดท้ายครับยังทันครับโคลาซินัสแล้ว
coming off the pitch, number thirty-four, Granit Xhaka, to be replaced by number fifteen, Ainsley Maitland-Niles.
ตอนนี้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนครับส่งนาบิเกต้าลงมาเป็นจังหวะเตะมุมครับ เอเดอร์สันนะครับเปลี่ยนกับนาบิเกต้าแล้วเปิดเข้ามามงออกมาได้ครับ กอเซนี่ กาดิชาก้าครับเปลี่ยนออกแล้วก็ส่งเอลี่เมเลนายลงมาแทนนะครับ ให้มาที่ฟาบิโยดิดกลับมานาบีเคต้าครับแทนเฮเดอร์สันเคต้าไหลมาฟาบินโยวันนี้โดดเด่นครับคืนกลับมานาบิเคต้าลิเวอร์พูลยังขึงอยู่หน้ากรอบของอาร์เซนอลเกดูซี่ไปจิ้มมาได้โอบาเมยัง ให้ลากาเซตครับไปเร็วไม่ได้ครับเมเดนายเอาจังหวะนี้อาร์เซนอลขึ้นมาบ้างเกดูซี่แปะมาเมเดนายครับ โกลาซินัสพอจะขึ้นเกมเร็วก็ไม่ได้ครับแนวรับลิเวอร์พูลลงมา ตึงกำลังไว้หมดแล้วนะครับ ออกมาที่โคลาซินัสโอซิล โอซิลให้มาทางซ้ายครับโคลาซินัสหาช่องโยนก็ติดแล้วก็จังหวะนี้นาบิเกต้าตัดสินใจครับ เตะทิ้งไปไกลๆก่อนนะครับช็อตนี้
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number twenty-three,
อากับลิเวอร์พูลมีเปลี่ยนครับ
Xherdan Shaqiri.
ส่งจอ ร์จินโยไวนาดุมครับแทนเซอร์
Coming onto the pitch,
ดานชากิรีแล้วก็ฝั่งอาร์เซนอลครับ
number five, Georginio Wijnaldum.
ส่งทางด้านอารอนแรมซี่มาแทนมาโดเกนดูซี่นะครับ โคลาซินัสเปิดเข้ามาแล้วได้โขกไปที่เสาแรกครับโอบาเมยังแต่ว่าบอลลูกนี้เบาไปหน่อยครับเข้ามือของอลิสันเปิดยาวขึ้นมาซาร่ามงตั้งครับให้ที่ไวนาดุม ฟิมิโนเจ็ดสิบเอ็ดนาทีครับลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ เกมที่แล้วนี่เสมอกันไปนี่โดนลูกยิงของ ทางด้านอลิซองลากาเซตนะครับตีเสมอได้เกมนั้นลิเวอร์พูลก็นำก่อนนะครับมาเน่ครับ ให้มาที่ไวนาดุมแล้วทุกช่องให้กับซาร่าสปีดมาซาร่าได้ยิงก็ ต้องยิงด้วยขวาครับมุมมันไม่ได้วาเลโนเซฟออกไปได้ครับ คือไม่จับเลยครับซาร่าสปีดมาถึงแล้วก็ยิงด้วยขวาเลยครับ เป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ นาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับโมเมดซาร่า ซาร่าโอ้โหเปิดโด่งมาแล้วจังหวะนี้ครับมงมาได้เฟอร์จิลฟันไดดาวิเกต้าได้ยิงฉลบครับโอ้โหเจ้าตัวแม่เสียดายเลยครับ โอ้ คือแต่งบอลให้พร้อมยิงแต่ว่าโอซิลครับมาบล็อกไว้ได้นะครับ เป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ โอ้ตอนนี้กลายเป็นเจ้าบ้านที่กดดันอาร์เซนอลต่อเนื่องครับพวกเขาก็ต้องการประตูเพิ่มนะครับ สามแต้มนี้ถือว่าสำคัญถ้าทำถ้าทำได้ก่อนเกมที่จะไปเจอโอ้โหได้มงแล้วก็เคลียร์บอลยิงซ้ำครั้งหนึ่งเข้าไว้นะดุมได้ปั่นโอ้โห ยังไม่ได้ประตูที่สอง แม่คงต้องการ ที่จะปิดเกมให้ได้นะครับโอ้ยิงครับ จังหวะนี้โอซิลอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้อาร์เซนอลเหนื่อยหน่อยนะครับ ของจริงเราก็ไม่รู้ว่า รูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับไปเพื่อนไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซาร่าเปิดมา มงออกมาได้ครับโอบาเมยังโอ้โหต้องลงช่วยเกมรับวันนี้ครับ ไวนาดุมไหลมาลอฟเลน ออกมาทางซ้ายครับแอนดรูโรเบอร์สัน เลือกมาฟิมิโน ฟิมิโน <laughs> ดูมีดีดให้นะวิเกต้าให้กับซาร่าครับขยับ หาช่องช่วยเพื่อนครับ ทำแล้วเปิดเข้ามาใหม่แล้วได้โขกจังหวะนี้โอ้โหชนคานยังไม่ได้แล้วยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหดูแหม ฟิมิโน่ก็ยังไปเข้ามือของแบรนเนโน่ครับวันนี้ลิเวอร์พูลชนเสาชนคานเป็นว่าเล่นแล้วนะครับโอ้โหถ้ายังไม่ได้ประตูนี่มีเครียดเลยครับเจเกนคล็อปครับ แต่ก็ยังประมาทอาร์เซนอลไม่ได้ครับกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับ ลูคัส ตอเรล่าให้กับแรมซี่เล่นกันอยู่ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับเติมมาก็ไม่ได้ครับติดเดียนลอฟเล่นยังติดจังหวะที่สองอาร์เซนอลได้กดดันลิเวอร์พูลบ้างช่วงท้ายโอบาเมยังครับดีกันมาแล้วได้ครอสเข้ามาจังหวะนี้ได้โค้งโอ้โห
On field,
เป็น โอซิลครับที่มาตีเสมอกับ
please give a round of applause for today's man of the match,
อาร์เซนอลได้ครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
number three,
โอ้โหนี่นะครับฟุตบอลครับ
Fabinho.
บุกอยู่หลายจังหวะบุกอยู่นานแล้วทำประตูเพิ่มไม่ได้ครับมาโดนตีเสมอได้ช่วงท้ายครับ นาทีที่แปดสิบเจ็ดครับโอ้โหดูโอซิลได้โขกช็อตนี้ครับ ลิเวอร์พูล เสียประตูจากลูกครอสเข้ามาครับทำดีอยู่ตลอดครับแล้วก็มาพลาดในช่วงท้ายๆครับแต่ก็ยังเหลือเวลาอยู่ครับ คู่นี้ผลสกอร์จะออกมาเป็นอย่างไรแอดมินก็ไม่ทราบนะครับ ถือว่าเล่นกันได้สนุกนะครับ ส่วนใหญ่ลิเวอร์พูลก็บุกเข้าใส่ใน FIFA สิบเก้าเลยทำประตูเพิ่มไม่ได้ แล้วครับเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
Arsenal goal, number ten,
ฟาบินโญ
Mesut Ozil.
มีเปลี่ยนฝั่งอาร์เซนอลวะครับโอ้ยังไม่มีนะครับขออภัยด้วยฟาบินโญครับแปดสิบเก้านาทีครับลิเวอร์พูลลุยต่อไหมช่วงท้ายฟีมิโน่ให้กับซาร่าครับ ซาร่า ครอสเข้ามามันย้อน
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
เลยมาทดเวลาสาม นาทีครับ โอซิล มงตั้งไว้ที่แรมซี่อาร์เซนอล ขึ้นมาโอบาเมยังเดี๋ยวกลับมาครับ ลูคัสตอเรล่า โคลาซินัส โอกาสนี้ของโอซิลขึ้นมาตอเรล่าครับแล้วก็จบเกมครับที่แอนฟิลด์ครับใน FIFA สิบเก้า ครับ เป็นลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับถ้าสกอร์เป็นแบบนี้ก็ จะเหมือนกับเลกแรกที่เคยเจอกันนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ แอดมินก็ไม่รู้ว่าสกอร์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลครับหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็ ดูกีฬาให้สนุกเป็นพรครับไม่ต้องไปเถียงไปทะเลาะกันครับผม <laughs> เราก็ดูเพลินๆครับแต่ต้องชมว่าวันนี้ ใน FIFA สิบเก้าลิเวอร์พูลทำได้ดีครับแล้วก็อาร์เซนอล ก็มาเล่นตามแท็กติกที่พวกเขาทำได้ครับใน FIFA สิบเก้าครับเพื่อนคิดว่าสกอร์คู่นี้จะเป็นอย่างไรครับผล การแข่งขันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ไว้ไปรับชมของจริงกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดอย่างไรที่เกิดขึ้นครับเราต้องขออภัยครับแต่ถ้ารับชมแล้วถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากเราครับเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน มีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับทางลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลครับผม แอดมินน่าจะรอดนะครับคลิปนี้เพราะว่าเสมอกันนะครับ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม